สวัสดีค่ะเด็กๆ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลดอนยายหอม กลับมาพบกับเด็กๆเหมือนเช่นเคยนะคะ กับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 1 วันนี้เด็กๆจะพบกับคุณครูนิ่ม คุณครูวัน และคุณครูฝันเหมือนเช่นเคยค่ะ อย่าลืมเปิดคลิปวิดีโอดูเพื่อทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่อง สาระการเรียนรู้ ธรรมชาติรอบตัว หน่วย กลางวัน กลางคืน เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความแตกต่างของกลางวันและกลางคืน ตามคุณครูกันมาเลยค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องลักษณะของกลางวันและกลางคืนกันก่อนค่ะ เราจะได้รู้นะคะว่ากลางวันกับกลางคืนนั้น มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง กลางวันจะมีแสงสว่าง สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ค่ะเด็กๆ ส่วนกลางคืนนั้นจะมีความมืด มองไม่เห็นสิ่งต่างๆ มีเพียงดวงดาวและดวงจันทร์ ที่จะให้เด็กๆสามารถเห็นได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้นะคะ เรื่องลักษณะของดวงอาทิตย์กันค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่า ดวงอาทิตย์จะขึ้นในเวลากลางอะไรคะ กลางวันหรือกลางคืนคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ ดวงอาทิตย์จะขึ้นในเวลากลางวันค่ะ ดวงอาทิตย์ปรากฏในเวลากลางวัน เป็นรูปทรงวงกลม ให้แสงสว่างและความร้อน ในสมัยโบราณนะคะ คนแก่ พ่อแม่ของเราปู่ย่าตายาย จะบอกเสมอว่าเด็กๆไม่สามารถมองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่าได้นะคะ เพราะดวงอาทิตย์มีรัศมีความร้อน เด็กๆมองด้วยตาเปล่าจะทำให้ตาของเด็กๆเนี่ยเสียหรือบอดได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆไม่สามารถมองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่านะคะ เตือนไว้เลยนะคะ เด็กๆต้องจำไว้เลยนะคะ เพราะไม่งั้นตาของเด็กๆจะเสียได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องลักษณะของดวงจันทร์กันนะคะ เด็กๆต้องพบเห็นดวงจันทร์ในเวลากลางอะไรคะ กลางคืนค่ะ ถูกต้องแล้ว ดวงจันทร์มีลักษณะกลม ผิวขรุขระ มีแสงนวล บางครั้งนะคะจะมีลักษณะเป็นเสี้ยว ให้ความมืด ในเวลากลางคืนนะคะ ถ้าเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง เด็กๆจะสามารถเห็นดวงจันทร์ที่ส่องแสงสว่าง และมีดวงจันทร์ที่เต็มดวง มีความสวยงามมากเลยค่ะ เช่น เมื่อคืนวันลอยกระทง เด็กๆได้สังเกตไหมคะว่า บนท้องฟ้าของเรานะคะ มีดวงจันทร์ที่สวยงามค่ะ กิจกรรมในเวลากลางวัน เวลากลางวันเด็กๆทำอะไรกันบ้างคะ เพราะโลกของเราเนี่ยจะสว่างและอบอุ่น ส่วนใหญ่เด็กๆในเวลาปกติเด็กๆก็ต้องไปโรงเรียนถูกต้องไหมคะ เด็กๆก็จะมีกิจกรรมการเล่นกลางแจ้งกับเพื่อนๆ คุณครูมักจะพาเด็กๆออกไปเล่นเพื่อรับแสง ดวงอาทิตย์ เพราะดวงอาทิตย์จะให้วิตามินดีค่ะ แต่ถ้าเด็กๆอยู่ในอากาศร้อนเกินไปนะคะ ก็อาจจะทำให้เด็กๆไม่สบายได้ เด็กๆต้องดูแลตัวเองนะคะ ถ้าแดดร้อนจ้าเด็กๆควรมีเสื้อหรือหมวกเพื่อป้องกันแดดด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เพิ่มเติมกันนะคะว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่ออกหากินในเวลากลางวัน เด็กๆพอจะนึกออกไหมคะว่ามีสัตว์อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่คุณครูยกให้ดูนะคะ สัตว์ชนิดแรกคือ อะไรคะเด็กๆ หมาค่ะ ถูกต้องแล้ว หมาร้องยังไงคะ ไหนลองให้คุณครูฟังหน่อยค่ะ ต่อไปสัตว์ตัวที่สองค่ะ คือสัตว์ชนิดนี้ค่ะ ไก่ค่ะ ไหนเด็กๆรู้ไหมคะว่าไก่ร้องอย่างไร ร้องให้คุณครูและผู้ปกครองฟังสิคะ ต่อไปสัตว์ตัวที่สาม คืออะไรคะเด็กๆรู้จักไหมเอ่ย แมว ไหนแมวร้องยังไงคะเด็กๆ ไหนร้องให้คุณครูและเพื่อนๆฟังหน่อยสิคะ ต่อมาเรามาเรียนรู้กันนะคะว่ากิจกรรมอะไรที่ทำในเวลากลางคืน ในเวลากลางคืนนะคะจะไม่มีแสงดวงอาทิตย์แล้วโลกก็จะมืดและเย็นกว่าเวลากลางวัน เด็กๆก็ควรจะนอนหลับพักผ่อนค่ะเพราะร่างกายของเด็กๆต้องพักผ่อน นักเรียนควรพักผ่อนอย่างน้อยวันละ8ชั่วโมงถึง10ชั่วโมงเพื่อให้สมองของเด็กๆได้ปลอดโปร่งและสามารถเรียนรู้ได้ดีด้วยนะคะแต่กลางคืนที่มีแสงสว่างจะเป็นแสงสว่างที่มาจากดวงไฟ ไฟนีออน กองไฟนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาพักผ่อนที่ดีที่สุดก็คือเวลากลางคืนค่ะ สัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน เด็กๆพอจะรู้ไหมคะว่ามีตัวอะไรบ้าง เด็กๆต้องเรียนรู้นะคะ เพราะต่อไปเด็กๆอาจจะได้ใช้ประโยชน์ค่ะ สัตว์ชนิดแรกเลยคือตัวนี้ค่ะ ไหนใครรู้จักบ้าง ค้างคาว สัตว์ตัวที่สองค่ะ รู้จักไหมคะ นกฮูก ทั้งค้างคาวและนกฮูกนะคะ จะเป็นสัตว์ที่นอนหลับในเวลากลางวัน แต่พอตกกลางคืนนะคะ เขาจะออกหาอาหารและใช้ชีวิตในเวลากลางคืนค่ะ เด็กๆดูสิคะว่าวันนี้กิจกรรมเสริมของคุณครู คุณครูมีอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้เพิ่มเติมกันบ้าง ภาพที่เด็กๆเห็นคือรูปอะไรคะเด็กๆ ดวงอาทิตย์ เดี๋ยวเรามานับดวงอาทิตย์กันค่ะว่า ดวงอาทิตย์มีทั้งหมดกี่ดวง เราจะนับปากเปล่ากัน เดี๋ยวคุณครูจะทดสอบนะคะ คุณครูจะไม่นับให้เด็กๆฟังแล้ว เด็กๆจะต้องนับเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเด็กๆจะนับถูกกันไหม พร้อมหรือยังคะ นับเลยค่ะ เอ๊ นับกันถูกไหมเอ่ย ดวงอาทิตย์มีกี่ดวงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงอาทิตย์มีทั้งหมดกี่ดวง เด็กๆสามารถนับได้ถูกต้องหรือไม่ 5 ดวงค่ะเด็กๆ ดวงอาทิตย์มีทั้งหมด 5 ดวงนะคะ ไหนมีใครตอบได้ ตอบได้ถูกต้องด้วย ไหนยกมือสิคะ คุณครูขอชมเชยนะคะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆได้สนทนาและวาดภาพ เกี่ยวกับกิจกรรมที่เด็กๆชอบทำในเวลากลางวัน วาดภาพเสร็จแล้ว ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะเด็กๆ เป็นจินตนาการของเด็กๆ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่สวยไม่เป็นไรค่ะ แต่เด็กๆต้องสามารถสื่อสารบอกผู้ปกครองได้ว่าเป็นภาพเกี่ยวกับอะไร แล้วอย่าลืมถ่ายรูปลงไลน์กลุ่มส่งงานให้คุณครูด้วยนะคะเด็ก ก่อนจากกันวันนี้ เด็กๆ อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ใส่แมสตลอดเวลา ล้างมือเจลบ่อยๆ หากมีเหตุจะต้องออกนอกบ้าน เด็กๆ จะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ ไม่ไปอยู่ในกลุ่มคนที่มีจำนวนมาก หรือในพื้นที่แออัด ห้ามถอดแมสขณะที่เด็กๆอยู่กับผู้อื่นนะคะ เพื่อป้องกันตัวเองนะคะ ให้รอดพ้นจากสถานการณ์โควิดนี้นะคะ ดูแลตัวเองด้วย ก่อนที่เราจะมาพบกันในวันเปิดเรียน แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ